ไปแล้วเพื่อนนะหัวหมูทุลงฟันเรา โน่นนะ <laughs> เป็นไง เดี๋ยวผมเปิดไฟสว่างนิดหนึ่งนะนี่นะดู โอ้โห อยากจะรีวิวไฟฉายผมเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะนี่ เป็นไงดูแสง สายตาเพื่อนๆนะเดี๋ยวว่างๆจะรีวิวนะกระบอกนี้รักมากเลยนะใช้งานประจำนะครับนะ นี่นะดูเป็นแสงกว้างนะครับนะ กว้างแล้วก็แสงพุ่งนะ อันนี้ทีมงานนะวันนี้มีทีมงานมาด้วยนะครับนะไปละโน่นไปละโน่นนะ สนุกแล้ววันนี้ เอานะตอนนี้ผมลงมาข้างล่างแล้วนะนี่เพื่อนดูนะ ลงมาจากสะพานเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวไปเจอกันนะกับทีมงานตรงนู้นเลย นะนี่นะเพื่อนนะเดินมาถึงทีมงานแล้วนะบอกให้ลงมาห้านาทีนะ เป็นไง เฮ้ยจริงเหรอ โอ้โหไหนไหนไหนชมผลงานหน่อยเขาบอกได้ปลากดมาสองตัว อ๋อเหรอ อยู่ไหนอยู่อยู่ในย่ามเหรอ
กับผมเนี่ยครับ
โอ้โหนี่นี่นะ สุดยอดนะ แนะนำสมาชิกใหม่นะ <laughs> จับเข้ากลุ่มสุดปังแล้ว <laughs> นะ จัดปลากดไปสองตัวแล้วนะ อ่าเป็นแหฝรั่งนะครับนะแหม นี่นี่ส่วนทางนี้ เป็นไงทางนี้ ทางนี้ลงเบ็ดสองคันนะ อ่าคันเล็กคันใหญ่คันใหญ่นี่ ตั้งใจจะมาเล่นปลาดุกทะเลนะแล้วก็คันเล็กนะก็ตีเล่นไปนะครับนะอาจจะเป็นพวกปลาจวดปลากดอะไรพวกนี้นะ ดูผลงานนะย่ามโดเรมอนเรา โอ้อุ้ย ไม่ใช่แค่ปลากดนะเนี่ยปลาอื่นเลยเนี่ย นี่นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องถอยให้ดูขนาดโอ้ นี่ไม่เล็กแล้วนะเนี่ยไซส์เนี่ยโหดูเนื้อนะ
สองตัวครับ
สองตัวเลย
ครับ
อ่าดูในย่ามหน่อย นะโอเคโอเคขอบคุณมาก โอ้โหสุดยอดแล้วนะโชคชัยนี่นะ นะต้องทำผลงานแล้วนะไม่ได้นะ เออ เขามาเป็นย่ามเลยนะ <laughs> เพื่อนนะ แม่ไม่ทันขาดคำนะยกขึ้นมาอีกแต้มแล้ว สองแต้มเอ้าปลาอะไรเนี่ย ปลาจวดตัวหนึ่งละสีทองเนี่ยล่วงแล้วล่วง เออแหฝรั่งนะแม่ นี่ของดีจริงๆเลย ตัวปลาอะไร อ๋อปลากระบอกปลากระบอกเล็กนะเพื่อนนะ คือไซส์นี้เนี่ยบ้านเรานี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วแหละ <laughs> มันไม่เหมือนแถวเอ่อ ทะเลที่เขาอุดมสมบูรณ์นะตัวนั้นเขาจะใหญ่มากนะ ใหญ่แบบเวอร์วังนะแต่บ้านเราแค่นี้นี่โอ้โหยิ้มแล้วแหละในไซส์เนี้ย ไวๆเสียงดังเลย นี่ทางนี้ได้อะไรกุ้งเหรอ เอานี่ไงไปมามาโอ้ย
โอ้ไปนิดเดียวเอง
มาตั้งนานเพิ่งจะได้ยินเสียง
ดูดิ
<laughs> โอ้โห
นิดเดียว
โอ้โหนี่มันไซโล ไอ้ปรากฏเหรอ
ไซจิ๋ว แต่ก่อนไซส์เล็ก
โอ้ปรากฏนี่ไซส์อะไรยี่สิบตัวโล
สามสิบตัวโล
สามสิบตัวโล
คนละเรื่อง
เดี๋ยวนะมันคนละไซส์กับเมื่อกี้เลยนะที่ให้เพื่อนๆดู
คนละเรื่องคนละเรื่องกันเลยนะ
นะ
ที่เนี่ยไซส์นี่กำลังที่อยู่
เอานี่นะนี่นี่เดี๋ยวดูปลายคันนะนี่ดูปลายคันก่อนนะเพื่อนเห็นไหมนะฝนลงนะผมอยู่กลางสายฝนนะเนี่ย ยกเมื่อกี้นี้ก็ปลากระบอกเข้าเพื่อนนี่ หลายตัวเลยดูใกล้ๆนะ
แค่สี่สองนี่เนี่ย
สองอุ้ยสามตัวนู่น นะนี่ตัวหนึ่งนะแล้วก็นี่อีกสองตัวนะ หมานจริงอ่ะนี่เดี๋ยวเราไฟเพื่อนหน่อยจะเห็นชัดๆนะ ก็ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับนะ ต้มส้มปลากระบอกนะปลากระบอกทอดนะได้หมดนะ แม่หมานจริงนะแหฝรั่ง นี่จอมเดียวนะ ไม่ต้องแบบว่าใหญ่โตอลังการนะเหมือนคนนู้นน่ะนะแหใหญ่เปล่าๆนะแต่ว่าผลงานไม่มาเลย
เออหลายตัว
<laughs> เอาแค่นี้ก็พอเนี่ยฮะ แหฝรั่งเนี่ยฮะ
แค่สี่สอง
ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากนะ
แค่สองตัว
แต่ผลงานมาเต็มๆน่ะไงเห็นไหม ลูกปลากระบอกนะนี่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะเห็นไหม โอ้หมานจริงเลยนะเลิกเลิกตกเบ็ดนะฮะมาช่วยหวานนี่ค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับ
เออ อันนี้เดี๋ยวไปดูกันผมหาทางเดินก่อนเพื่อนนะ เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง นี่ นี่นะตัวเล็กตัวเล็กนะฮะ อุ้ยมานี่ไหม โอ้ยหมานหมานหมานอู้ สามตัวน่ะทีเดียวนะ โอ้ นี่มาละ
ผมหาปลาบอกก็บอก ไม่เจอ
นะ
นี่มันต้องวนแบบไหน
ปลากระบอกล้วนๆเพื่อนนะถ้ามาตกนี่ก็จะเป็นปลาจวดนะหว่านแหเนี่ยเจอแต่กระบอก มาอีกสามแต้มครับ อ่าเจอแมงดาทะเลเพื่อน อะไรยังไงเนี่ยไม่รู้ตายหรือยัง เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่เหมือนติดนะเหมือนติดแล้วไปไม่ได้เพราะน้ำมันลงไง
ใช่
เนี่ย แมงดาทะเลอยู่นี่หนึ่งตัว น่าจะออกไม่ได้แล้วแบบนี้ครับ มีเยอะนะแมงดาทะเลนะครับนะนี่ไซส์นี้นะไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับนะแต่ว่าต้องดูนะมันมีแบบมีพิษกับไม่มีพิษนะผมก็ดูไม่เป็นนะ อันตรายมากครับ อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเพื่อนดูไกลๆนะเห็นไหมเห็นปลากระโดดไหมครับ นี่นี่ นี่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  อุ้ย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  อุ้ยดูฝูงปลาดู
อะไรได้อยู่ อะไรอะไรได้
โอ้โห เป็นร้อยตัว ไปไหนล่ะ ฮะ ได้ช็อตพอดีเลยนะเมื่อกี้เนี่ยนี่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  เอาอีกแล้วอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ได้ปลากระบอก นี่ ไม่ตัวใหญ่
โอ้ยโดดใหญ่เลย
ใช่
เอานี่เพื่อนนะถ่ายไม่ทันนะโอ้หวานเอาหวานเอานี่ดู
โอ้นี่ครับโอ้โหเนี่ยเป็นสิบครับ
โอ้โห ดู
โอ้เป็นสิบโอ้โห
รอบนี้นี่กี่ตัวนี่
ทั้งปลานิลทั้งปลาตะเพียน
ห้าหกตัวนะรอบเดียวนะ โอ้หมานเลย มีปลาน้ำจืดด้วยเหรอ
ใช่ปลานิลด้วย
เอ้ยนี่ไงปลากระบอกนะ
ปลากระบอกเพียบเลยนะเพื่อนๆนี่เองบอกว่าที่เองจะหาปลากระบอกใช่ไหม
เออปลากระบอก
แม่น
เนี่ยดูดิปลากระบอกทั้งนั้น
โอ้ย
ที่มาหายังไงยังไม่เจอปลา
ห้าหกตัวเนี่ยโอ้โหไม่น้อยนะไม่น้อยนะเนี่ยหวานทีเดียวได้ห้าหกตัวนี่
ดูดิ ถ้าถ้าแบบไม่ถ้าแบบเมื่อกี้นี่เข้านะ
บอกเลย
ที่มันกินอยู่เนี่ย
ย่ามเต็ม
รับรองได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาอีก
<laughs> ย่ามเต็ม
เชื่อดิมันติดใจแล้วมันติดใจแล้ววันนี้
<laughs> นี่นี่เอาดูเอาเอานี่มีปลานิลใช่ไหมเนี่ย
น่าจะปลานิล
เออมีปลานิลติดมาตัวหนึ่งนะตัวเล็กนะครับนะ
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างหมานอย่างหมาน คนนี้ว่าไงครับเสื้อแดงครับเสื้อแดง
เงียบกริบครับ
<laughs> เสื้อแดงเสื้อแดงนี่
ไม่เรามาลุ้นปลาใหญ่อยู่ปลาตัวห้าหกโล
เออนี่นั่งมองคันอย่างเดียวนะเราเล่นปลาใหญ่อย่างเดียวนะ
ปลาใหญ่อย่างเดียว
ฮะแต่ปลาเล็กก็ไปห้าโลแล้วนะ
นี่ปลาเล็ก ห้าโล
<laughs> เออเปลี่ยนแผนดีกว่าไหม
ไม่เราลุ้นปลาใหญ่อย่างเดียวเพื่อน
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยอู้นี่ไงเห็นไหมมาอีกแล้ว สองแต้มนะ โอ้ย มุมนี้มุมนี้นะ ใครจะมาเช็คหมายนะมามุมนี้ก็เลยเนี่ยนะ
ออกเรียบ
เสาป้ายนี้นะสุดสุดทางเดิน
ปลามันขึ้นมันเป็นอะไรพี่มันขึ้นเยอะจัง เข้าไปหมด
มาอีกสองแต้มครับ
ปลาใหญ่มาไล่
นี่ หวานแหแล้วเพื่อนเพื่อนนะหันมาอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้น้ำแห้งหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้น้ำยังเต็มอยู่เลยนะเอานี่ดูเรือเนี่ย จอยุนพื้นนะ มีแต่โคลนตรงนี้ครับนะ น้ำแห้งหมดแล้วนะตอนนี้น้ำมาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้ว นะ เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นละเดี๋ยวจะกลับแล้วพอแล้วนะเพราะว่าฝนเริ่มลงแล้วแล้วก็ตอนนี้คือฟ้าฝั่งนี้เนี่ยมืดมากนะ คิดว่า ตกแน่นอนครับนะเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปที่สะพานแล้วครับ นะนี่นี่ปูปูกินปลานะ นี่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 
ไหน เราที่นี้
ปูดำนะ นี่หมูหมูทะลวงฟันกำลังลงนะทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย หายแล้วดำน้ำแล้ว นี่นี่นี่นะขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
กี่โมง ได้ขา
เห็นไหม หลังดำๆเห็นไหมหาก่อนหาก่อน
ออก นี่นี่
เอานี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนั่นแหละ กดเลยกดเลยเอ้ยเอาขึ้นมากดมา มันหนีรองเท้าเมื่อกี้นั่นตอนมาตอนมาตอนมาอุ้ย ของแท้ครับของแท้
ใหญ่จะทำไงดี
เอาไงนี่
ยังไงเอาไม้มาไม้ไม้ไม้ให้หน่อย
เอารองเท้าอีกข้างกดไว้เอารองเท้าอีกข้างกดไว้ดิ แล้วก็มือจับก้ามมันสองข้างอ่ะ ไม่มีที่หนีบอยู่ที่รถ
นี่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  ตัวใหญ่เลยเนี่ยเดินไปไหนเอาไม้ให้พันดูนี่ตัวใหญ่ด้วย
เอาไม้แล้วเอาไม้มันนี่เอาเบ็ดเบ็ดเบ็ดเอาส่งเบ็ดส่งเบ็ดไปส่งเบ็ดคันเล็ก
ไม้ไม้ไม้อะไรก็ได้
เออส่งไปเลยส่งไปเลย
ข้ามไปเร็ว ตัวใหญ่เลย
ของแท้ของแท้
ไม่ใช่ไม้ไม้ไม้เนี่ยหมูมาหน่อย
เออ
ดูตัวขึ้นโลเนี่ย
คนเดียวไม่รอดนะเนี่ยฮะ ต้องสองคนนะเฮ้ยตาดีตาดีเมื่อกี้เนี่ยเห็นพอดีนะเพื่อนนะ
บอกแล้วรูเนี่ยหน้าหมีบอกแล้ว
ผมยืนส่องอยู่เห็นพอดีเลยแม่
นี่นี่ไปที่เอาที่
เอาเอาไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เอาแต่พอที่รถดีกว่าตัวใหญ่
เอาเอาประคองไว้ประคองไว้
เอานี่นี่เจอเลยเรื่องนี้
เอาเอา
เองจะไปจับมันเลย
ได้ละ โอ้ได้เหล็กพอดีเลยเหล็กเป็นตะขอพอดีเลยเอา เอานะเอานะ
ช่วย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 
ส่งกำลังใจให้ท่านโชคชัยหน่อยนะ
จับครับ คนละข้างคนละข้าง
ปูทะเลของแท้นะจับกล้ามมันนะจับตัวโดนหนีบนะ
จับกัน ดูเรื่องเออจับจับ
จับกล้ามนะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยโอ้ยกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
เอาเลยเอาเลยเอา
เอาเลยเอาเลยเอ้ย
จับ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  เออนั่นแหละ
เออเฮ้ยไม่เหลือไม่เหลือ
จะปล่อยนี่จะปล่อยนะ นี่ก็หักเลยตัว
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
หักเลยจับลงจับตัวจับตัว
กล้ามหลุดครับสลัดกล้ามหนีแล้วอ่ะ
สลับกัน
ไม่มีกล้ามแล้วสบายแล้ว
มีการเล่นไว
เอออ่ะโอเค
นี่
โอ้โห
อะไร
อ่ะนะ
กล้ามอยู่นี่แล้ว
ไม่มีกล้ามแล้วสบายแล้ว
บอกพี่ใหญ่แล้วปูรูนี่หน้าหมีปูไปอยู่รูนี่แหละน่าจะมีตัวอยู่
เอาเหล็กเหล็กเหล็กนั้นล้วงเลยเนี่ยรูเนี้ยฮะ
โอ้โหกันรูเป็น
อือหือกล้ามหลุดกล้ามหลุดนะสลัดกล้ามไปแล้ว
กล้ามนี่เอาล้างล้างนะล้างล้าง โอ้ปล่อยได้ไม่ได้
สุดยอดอ่ะวันเนี้ย
โอ้จับเนี่ย
หมูกินปลาเพื่อนนะ จะให้ดูอะไรนะนี่ตัวที่หนึ่งนะอ่ะมาตรงนี้ครับ นี่ ตัวที่สองครับเห็นไหมครับ นี่ ตัวที่สามนะ สามตัวอยู่ตรงนี้เลย <laughs> วงแตกแบบนี้บอกเลย <laughs> เพื่อนนะวันนี้มาดูผลงานนะครับ
วันนี้ทั้งปูทั้งปลาครับเพื่อน
ทั้งปูทั้งปลานะนะ
ปลากดกระบอก ปลาจวดกุเลาปูปูนี่
มีครบเลยเหรอโอ้โห
ปูนี่เจอสี่ห้าตัวหนึ่งเพื่อน
เอาโชว์ปูหน่อยโชว์ปูหน่อยปูวิ่งไปไหนล่ะ
ปูนี่สี่ห้าตัวนะแต่ว่าหลุด
นี่ กล้ามอยู่นี่
เนี่ย การอยู่นี่
กล้ามอยู่นี่นะ
ตัวนี้ประมาณสี่ขีดนะ
เออสี่ห้าขีดนะเนี่ยกล้ามใหญ่มากนะ
แต่ว่าได้มาตัวเดียวนะ
นี่นะ จริงๆเจอกี่ตัวบอกเพื่อนก่อน
โอ้โหเมื่อกี้นี่คิดว่ากาสักสามตัวนะเพื่อน
สามตัวนะแต่ว่าได้มาตัวเดียวนะ
สามเจอสี่ตัวสุดท้ายมันอยู่ใต้หินนะเพื่อนมาเอายาก
เออนี่เจอ
แต่ยุงก็เยอะ
ยุงเยอะยุงเยอะเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวดูปลารวมนึงนะนี่ปรากฏนะ
โอเค นี่ถ้าเจอกั้นนี่กั้นเดียวว่าเพื่อนๆเนี่ย
นี่ ดู
ได้ต้มหม้อหนึ่งเลยนะ
กล้ามนี้กล้ามเดียวนะ
กั้นเดียวนะ
นี่นะฮะ
ดูสองกั้น
ตัวใหญ่เลยครับ
มา
ฝีมือนะป๊อกคนเดียวนะเสื้อแดงไม่เกี่ยวเลย <laughs> ไม่เกี่ยวเลย
ได้ได้สักตัวเลย ไปเพื่อนๆแค่นี้ก่อน
อ่ะโอเคนะอ่ะ
โอเคเพื่อน อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไปเจอกันใหม่พีหน้านะครับนะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคครับขอบคุณนะป๊อปมากครับวันนี้ครับมาโชว์งานครับสวัสดีครับ